จริงคือการทำงานในสมาคมอ่ะก็เป็นบรรดาผู้กำกับเนี่ยมารวมตัวกันทำงานอะเนาะมันก็จะมีความแบบว่างบ้างไม่ว่างบ้างใช่ไหมเพราะว่าผู้กำกับแต่ละคนก็มีหน้าที่ต้องทำหนังของตัวเองไม่ใช่มีหน้าที่เป็นหลักต้องมารันสมาคมอ่ะมันก็ก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็การขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มันก็จะมีความแบบช้าบ้างหรือว่าอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างอืมซึ่งเราก็คิดว่า ถ้าในอนาคตแล้วเนี่ยทางทางสมาคมน่ะมันเป็นสมาคมเพื่อคนทำงานอยู่แล้วไงเราก็อยากเห็นการพัฒนาวงการภาพยนตร์เนี่ยมันต้องเน้นไปที่ คนทำงานเป็นหลักอะพอคนทำงานเนี่ยมีมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองหรือว่ามี มีไม่มีข้อจำกัดในเรื่อง การจำกัดความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆเนี่ยในที่สุดแล้วมันก็สามารถสร้างผลงานที่มีคุณภาพออกมาได้ การทำงานของสมาคมเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเป็นเน้นเรื่องของการพัฒนาคนน่ะ เราคิดว่าอันนี้เป็นเป็นส่วนสำคัญแล้วก็คิดว่าถ้าในอนาคตแล้วเนี่ย มันมีมีการสนับสนุนจากทั้งภาคเอกชนแล้วก็ทั้งจากภาครัฐเนี่ยก็จะทำให้สมาคมเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วเราอาจจะมีการทำเอ่อ database อะไรให้มันเป็นเป็นเป็น เป็น professional ขึ้นมีมีรายละเอียดมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการจ้างคนทำงานเข้ามา ทำได้มากขึ้นโดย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 นโยบายเนี่ยอย่างในเป็นสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ก็ออกมาจาก ตัวผู้กำกับอยู่แล้วซึ่งเป็นหัวใจหลักในการทำภาพยนตร์อยู่แล้วเนาะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ ถามพี่นุชชี่ไปแล้วนะคะหนูก็ขอถามท่านรองผู้ว่ากทมบ้างนะคะ จากปีที่แล้วนะคะได้เริ่มทำโครงการกับสมาคมผู้ประกอบภาพยนตร์ไทยนะคะนั่นก็คือการตั้งศูนย์ประสานงานการถ่ายทำภาพยนตร์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้นะคะหรือว่าเราเรียกว่า One Stop Service ค่ะอยากให้ท่านรองนะคะช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าศูนย์แห่งนี้เนี่ยช่วย support การทำงานของพวกเราอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ เออเป็นปีที่สองครับที่ผมได้มาที่นี่ครับต้องบอกว่าวันนี้ผมมาส่งการบ้าน คืนแล้วกันปีที่แล้วก็มากับที่ท่านนายกพี่นชี่แล้วก็คุยกันว่าเราอยากจะตั้งศูนย์ ศูนย์ใน one stop เรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ทีนี้พอเราทำงานกันมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ได้ตั้งขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับซึ่งเราเปิดไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมนะครับ ผมเอาตัวเลขมาให้ดูแล้วกันนะมีโพยมีโพย ก็ มีคนมา ยื่นความจำนงนะครับที่จะขออนุญาตถ่ายทำในกรุงเทพมหานครของเราเนี่ย ทั้งหมด ห้าสิบแปด กองถ่ายนะครับห้าสิบแปดราย นะครับแล้วขอพื้นที่ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบแปด พื้นที่ในกรุงเทพมหานครเรานะครับ โดยที่เป็นกองถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศสามสิบหกกองนะครับกองถ่ายทำต่างประเทศสิบสองกองนะครับแล้วก็มีสื่อบันเทิงอื่นอย่างเช่น ละครซีรีส์โฆษณามิวสิกวิดีโอสารคดี แล้วก็สื่อบันเทิงอื่นๆนะครับ ในทั้งหมดนี้มีการอนุญาตทั้งสิ้น แปดสิบสาม แห่ง แล้วก็มีไม่อนุญาตด้วยนะครับประมาณ สี่ แห่ง มีการยกเลิกการถ่ายทำไปประมาณ เก้า แห่งก็เป็นรายละเอียดนะครับแต่โดยสรุปก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเอาการบ้านมาส่งฮะว่าเราก็มีการทำงานจริงๆ แล้วก็คงไม่ได้บอกว่ามัน perfect แน่ๆเพราะว่าทุกท่านก็คงได้ประสบการณ์มาบ้างไม่มากก็น้อย ก็มีเรื่องที่ต้องพัฒนาต่อยอดครับ แต่ขออนุญาตเพิ่มอีกนิดนึงก็คือผมว่ามีสองประเด็นใหญ่เลยที่เรากำลังทำด้วยกันอยู่ เราพูดเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ก็จริงนะครับ แต่มันไปแตะสองเรื่องสำคัญ เรื่องที่หนึ่งก็คือกระบวนการราชการนะครับ ทุกท่านน่าจะทราบว่าการทำอะไรราชการเนี่ยต้องมีเอกสารเป็นปึ้งเลยนะครับ ผมต้องผ่านกระบวนการในการย่นระยะเวลาในการขออนุมัติประมาณสิบกว่าขั้นตอนเนี่ยให้เหลือเพียงสามขั้นตอนนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้ว อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองคือเรื่องของ ผลประโยชน์แล้วกัน หรือเรื่องสิ่งที่เขาอาจจะไม่อยากทำนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อเงินทองเรื่องอะไรต่างๆ ที่เราน่าจะรู้กันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ ต้องขอความร่วมมือทุกท่านนะครับว่า ในการถ่ายทำภาพยนตร์ในครั้งต่อไป มาร่วมด้วยช่วยกันในการ ขอผ่านระบบเรา
ใช่ให้มาขอที่ศูนย์ One Stop Service จะได้ไม่ต้อง
ให้มาขอที่ศูนย์เรา
ไปจ่ายใต้โต๊ะไปจ่ายอะไรมันเสีย
เรื่อง เรื่องเรื่องล่าสุดเรื่องล่าสุดไปขอเทศกิจแทน
เอาผิดเพราะว่าคือคนกองถ่ายบางทีจะมีความรู้สึกว่าเออมาติดต่อศูนย์ One Stop มันต้องช้าแน่เลยตายแล้วราชการอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เรากำลังปรับกันอยู่
ใช่ อย่าอย่าใต้โต๊ะอย่าใต้โต๊ะใช่ครับไม่เอา
เรากำลังปรับกันอยู่ก็เข้ามาถ้ามันไม่ดีหรือว่าช้าหรืออะไรก็
เราจะได้มาแก้กัน
complain มาที่สมาคม
ใช่
เราก็จะแก้ได้แต่ว่าเออเราต้องพยายามอย่าไปเลี่ยงใช้วิธีลัดเพราะว่าในที่สุดแล้วถ้ามันเราต้องจ่ายตรงนี้ไปมันเป็นเงินเท่าไหร่แต่ที่จะเอาเงินตรงนั้นน่ะมาลงใน
ใช่ ครับ
production ให้มันมีคุณภาพไงอันนี้เราก็ต้องขอแบบประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าช่วยบอกทางฝ่าย location หรือว่าฝ่ายจัดการอ่ะถ้าจะขอพื้นที่สาธารณะในกรุงเทพติดต่อศูนย์ One Stop Service อืมถ้ามีปัญหาอะไรแจ้งมาที่ทางสมาคมเดี๋ยวเราแก้ให้ นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะอย่าลืมนะคะยังไงก็ถ้าจะถ่ายทำอะไรก็ติดต่อไปที่ศูนย์นะครับเซอร์วิสนะคะเป็นดีที่สุดนะคะอย่าไปจ่ายใต้โต๊ะนะคะทุกคนค่ะ
ครับผมและอีกส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่เราทราบกันดีว่ามีหน่วยงานพัฒนานะครับอีกหนึ่งองค์กรที่จะมาช่วยสนับสนุนวงการ ภาพยนตร์ไทยของเรานะครับอยากให้คุณอภัยอดัมนะครับช่วยเล่าให้ฟังสั้นๆว่าพัฒนาจะมาช่วยพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์อย่างไรบ้างครับ
โอเคครับเอ่อเล่าเล่าสั้นๆยากมากเพราะมีหลายเรื่องแล้วก็พอเล่าสั้นๆทีไรจะโดนว่าเพราะพูดไม่พูดถึงเรื่องอื่นนะครับ แต่มีอะไรทักได้นะครับผมติดต่อง่ายทุกๆท่านในงานนี้น่าจะติดต่อผมได้อยู่แล้วนะครับส่วนสำคัญที่สำคัญจริงๆคือการพัฒนาสี่ส่วนหลักๆนะครับก็คือหนึ่งคือพัฒนาผู้สร้างพัฒนาผู้ลงทุนพัฒนาผู้ชมและก็พัฒนาภาครัฐในเวลานี้งบประมาณยังไม่ได้ออกกราบขออภัยทุกท่านงบประมาณออกเมษาเป็นต้นไปนะครับนะฮะบังคับทุกท่านหลายๆท่านในนั่งที่นี่รออยู่นี่นะนะฮะหลายๆท่านงบประมาณจะออกหลังจากนี้แต่ว่าในระหว่างนี้การทำงานคือการพัฒนาภาครัฐ streamline การทำงานความเข้าใจต่างๆของภาครัฐต่อพวกเราทุกคนนะครับปัจจุบันนี้พวกคุณเกลียดรัฐผมเข้าใจแต่สิ่งที่เราทำคือเราจะต้องแปลงให้รัฐเข้าใจเราเพื่อ support และพัฒนาตรงนี้ได้แก้กระบวนการระหว่างรัฐต่อรัฐนะครับก็อย่างเช่นตำรวจใช่ไหมยังทำงานยากอยู่ one stop service เราก็ต้องไปทำงานจาก top down ลงมานะครับทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆเพื่อที่จะสร้าง one stop service สร้างในเรื่องของกระบวนการในการทำงบสนับสนุนกระบวนการในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีกระบวนการในการ up skill re skill กระบวนการในเรื่องของการสร้าง micro cinema การสร้างผู้ชมการทำสิ่งอื่นๆของพวกนี้จะเริ่มต้นได้ต่อเมื่อรัฐเข้าใจเรารู้ว่าเราไม่ใช่พวกต้นกินรอนกิน ถ้าเราไม่ใช่พวกต้นกินรอนกินรัฐก็จะมองเราเป็นเครื่องมือที่จะผลักดันอุตสาหกรรมไปข้างหน้าอันนี้ต้องสร้างมุมมองตรงนี้ต่อทุกๆหน่วยงานครับแล้วก็ต้องทำงานร่วมกันระหว่างเรากระทรวงวัฒนธรรม แท็กก้านะครับสำนักนายกและอื่นๆหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเราจะค่อยๆเปลี่ยนอบตอบจทุกๆแห่ง ที่จะทำให้คุณเข้าไปถ่ายงานง่ายขึ้นไม่ต้องใต้โต๊ะไม่ต้องทำพวกนี้ของพวกนี้จะต้องทำจาก top down ลงมาซึ่งกระบวนการในการที่จะเปลี่ยนก็เยอะนะครับในการขายต่างประเทศเราทำยังไงที่เพิ่มจำนวนคนไปขายได้มากขึ้นจำนวนผู้กำกับไป pitching ได้มากขึ้นจำนวนที่จะทำ co-production funding ต่อต่างประเทศมีเยอะขึ้นของพวกนี้ก็ต้องทำนะครับซึ่งอันนี้ยังไม่รวมถึงเรื่องของการการทำงานภายในการทำภาษีให้กับทีมงานกับผู้ประกอบการการสนับสนุนสมาคมวิชาชีพสมาคมผู้ประกอบการที่จะต้องมีเม็ดเงินในอนาคตของเหล่านี้นะครับแม้กระทั่งหนังนอกการทำ rebate และการ rebate ไม่ใช่การ rebate การทำ incentive หนังไทยทั้งการฉายทั้งการผลิตของพวกนี้ก็ต้องทำซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องง่ายครับนะฮะหลายๆท่านวันนี้นั่งอยู่ในโต๊ะเป็นอนุกรรมการคณะกรรมการมีหลายคนนั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนรู้ว่าไม่เคยเป็นเรื่องง่ายแต่เราทำและต้องทำจริงๆนะครับของพวกนี้ ให้เวลาเราสักนิดนะครับกราบขออภัยนะฮะแต่ว่าเราทำอยู่แล้วก็ถ้าอยากอัปเดตยินดีเสมอหลายๆท่านก็ได้นัดแล้วก็มานั่งพูดคุยและเล่าให้ฟัง นะครับในกระบวนการต่างๆแล้วก็เราจะพยายามทำให้มันโปร่งใส ที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ยินดีครับเสียงกลด่าเสียงชมแล้วก็การสนับสนุนไม่ใช่แต่แค่เรานะครับทักก้าไม่ได้ทำ อย่างเดียวแต่ทักก้าเป็นแค่ศูนย์กลางแต่ทุกๆคนต้องช่วยกันทั้งผู้ชมทั้งผู้สร้างทั้งผู้ลงทุนและทั้งภาครัฐครับนะครับขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับเมื่อตอนท่านสามท่านเราก็รู้สึกว่าแบบรู้สึกดีใจนะครับว่าเรามีหลาย ๆ ฝ่ายมาช่วยพัฒนาหนังไทยของเรานะครับ
ใช่ค่ะ แกก็ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสามท่านลงพักผ่อนด้านล่างได้เลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับผม
วันนี้วันนี้สวยเชียวนะฮะคุณประเดช
ะ ขอบคุณค่ะคุณชาย
เอาละครับ ก่อนที่จะเข้าถึงการประกาศรางวัลนะครับทางสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยนะครับมีเรื่องจะมาสื่อสารกับพี่น้องผู้กำกับและทีมงานทุกท่านนะครับ